โรงเรียนบ้านโคกสูง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาศรีสะเกษเขต 3 สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ ตั้งอยู่ที่บ้านโคกสูง หมู่ที่ 4 ตำบลกันทรารมย์ อำเภอขุขันธ์ จังหวัดศรีสะเกษ ก่อตั้งขึ้นเมื่อวันที่ 12 มิถุนายน พุทธศักราช 2482 ให้ชื่อว่า โรงเรียนบ้านโคกสูง โดยนายตุ้มสุวรรณกูด นายอำเภอขุขันธ์ขณะนั้นเป็นผู้จัดตั้ง มีนายสร้อยวุฒานุสรณ์เป็นศึกษาธิการอำเภอขุขันธ์ในสมัยนั้น นายสงถนอมเป็นครูใหญ่คนแรก ที่ดิน นายมารถยงเป็นผู้บริจาคจำนวน 18 ไร่ ต่อมาพุทธศักราช 2496 นายเอมสิงหะ ครูใหญ่ขณะนั้น บริจาคที่ดินให้อีก กว้าง 10 วา ยาว 6 เส้น ต่อมาขยายไปทางทิศตะวันออก นายเหลี่ยมเสียงเพราะ มอบที่ดินให้อีก 1 เส้น 3 วา รวมมีเนื้อที่ทั้งหมด 27 ไร่เศษ ในปีพุทธศักราช 2540 โดยนายบุญจินรัตนแก้ว ซึ่งดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนในสมัยนั้น ได้ดำเนินการเปิดเป็นโรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษา ระดับมัธยมศึกษาปีที่ 1 ขึ้น และเปิดชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 และ 3 ตามลำดับ นักเรียนจำนวน 267 คน จำนวนบุคลากรทางการศึกษา ผู้บริหารจำนวน 1 คน ข้าราชการครูจำนวน 10 คน พนักงานราชการจำนวน 6 คน ครูอัตราจ้างจำนวน 2 คน เจ้าหน้าที่ธุรการจำนวน 1 คน ช่างครุภัณฑ์ชั้น 3 จำนวน 1 คน นายสมบูรณ์อินดา ผู้อำนวยการโรงเรียน นายศักดาพงษ์ธนู หัวหน้ากลุ่มบริหารงานงบประมาณ ครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 นางบุญเลื่อนอินทธนู หัวหน้ากลุ่มบริหารงานบุคคล ครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 นายโสพลสาเกต หัวหน้ากลุ่มบริหารงานทั่วไป ครูประจำชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 นายภูลทรัพย์หานพยอม หัวหน้ากลุ่มบริหารงานวิชาการ ครูประจำชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 นางสาวอนงสิริระหาร ครูประจำชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 นางณัฐยาศรีวงศ์ ครูประจำชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 นางสาวมุนีชัยศรีสะ ครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 นางณภัชชามลิงาม ครูประจำชั้นอนุบาลปีที่ 2 นางสาวสุจิตราสิทธิจันทร์ ครูประจำชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 นางสุกฤตาสุวรรณพรหม ครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 นางวิภาวานีทิพย์บำรุง ครูประจำชั้นอนุบาลปีที่ 1 นายอรรถพลจารุแพทย์ ครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 นางสาวอัมพรบุญรอง ครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 นางสาวเขมจิราสุรชาติ ครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 นางสาวอมรรัตน์ตาดม่วง ครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 นายวันชัยมังคชาติ ครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 นางสาวอนิชาวันงาม ครูประจำชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 นางภัทราพรยอดโพ ครูธุรการ นายนวลประโลม ช่างครุภัณฑ์ชั้น 3 นายสมบูรณ์อินดา ผู้บังคับบัญชาลูกเสือดีเด่น ประจำปีพุทธศักราช 2552 นายโสพลสาเกต ผู้บังคับบัญชาลูกเสือดีเด่น ปีการศึกษา 2554 ครูผู้ฝึกสอนเหรียญทอง กิจกรรมการจัดค่ายพักแรม ระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ปีการศึกษา 2554 100,000 ครูดีประจำปี 2554 นายพูนทรัพย์หานพยอม ครูดีเด่นประเภทครูผู้สอนสาขากิจกรรมพัฒนาผู้เรียน กลุ่มพัฒนาคุณภาพการศึกษา กันทราศรีปราสาท ครูสอนดีระดับตำบลกันทรารม ประจำปี 2554 นางณัฐยาศรีวงศ์ ครูสอนดีระดับตำบลกันทรารม ประจำปี 2554 ปีการศึกษา 2554 เข้าร่วมกิจกรรมวิชาการระดับเขตพื้นที่การศึกษา เหรียญทอง 9 รายการ เหรียญเงิน 2 รายการ เหรียญทองแดง 1 รายการ และได้เป็นตัวแทนเข้าแข่งขันระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือ 1 รายการคือ กิจกรรมการจัดค่ายพักแรม ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1-3 ได้รับเหรียญทอง เข้าร่วมกิจกรรมแข่งขันกีฬาระดับเขตพื้นที่การศึกษา เหรียญทอง 4 เหรียญ เหรียญเงิน 2 เหรียญ เหรียญทองแดง 4 เหรียญ รวม 10 เหรียญ